สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ้าวพบกันตอนเย็นๆหลังหวยออกมาถามข่าวกันหน่อยใครได้ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ไปใครโดนล่างใครโดนบนนะอ้าว โชคลาภกันไหมใครชมช่องปู่เยี่ยมแล้ว ได้จังๆมีไหมนะมีสักคนไหมนะ ใครโดนเลขวิ่งใครโดนเลขวิ่ง มั่งนะ901ต้องมาตัว0กับ1ต้องมาตัวใครโดนมั่งอ่ะตามชมไม่ให้เสียเวลาครับผม ชมกันเลยชมกันเลยนะ พอหันกล้องมาทางนี้ก็ได้องศาแสงนะ เจอข้าวในนาล้มเหมือนเดิมนะอ้าวข้าวล้มตอนนี้ไม่สนแล้ว เรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับผม ลมพัดจัดนิดหน่อยนะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม เลขออกไปแล้วนะออกตัวไหนออกตัวไหน ทำไมมีหลายใบจังนะดูช่องนี้นะ ใครโชคดีบ้างนะครับผม1 พฤศจิกายน 2566นะรางวัลที่1นะ743951เป็นไปตามโผนะเลขวิ่ง901ติด1จริงๆนะ0กับ1แข่งกันมานะ ติด51นะล่าง63นะหน้า913 335เลขหลัง019แล้วก็349นะ งวดต่อไปชมเลยเลขวิ่งมันจะวิ่งตัวไหนอ้าว งวดต่อไป456นะวิ่ง456มาตัวแน่ๆนะ แต่ว่าจะมาตัวไหนนะ ยังไม่บอกนะครับผมอันนี้เป็นเลขโครงสร้างของมันนะ456ระวัง5กับ6นะ5กับ6หรือ4กับ5นี่แหละติดหมดนะนี่สีเขียวๆนี่456 148 259 853หรือ469นั่นไปซะอย่างนั้นนะฮะ เราไปดูไส้ในของมันนะฮะว่ามีตัวใดบ้าง เลขวิ่งเลขวิ่งถูกไหมวงกลมให้ดูหน่อย เลขวิ่งงวดที่ผ่านมานะ901เข้านะปัง เห็นไหมเห็นไหม567เข้า46901เข้า0นี้วงกลมไม่เอาไม่เข้านะมาเข้าเลขหนึ่งนี่เห็นไหม5951งวดต่อไปมันจะวิ่งกันที่456นะฮะ เรามาดูตัวรับมันนะ1 1มารับกับ5นะพอดีกันเลยนี่เห็นไหม ตัวนี้ตัวรับมันตัวไหนนะ4 5 6 7 8 9 012ตัวรับนะงวดต่อไปนะระวัง5นะ5นี่ระวังมันจะมัดใส่กับนี่แหละ59 59 69ไปทำนองนั้นนะอ้าวอย่าเพิ่งว่ากันนะ เราตามไปดู ส่วนอื่นๆก่อนนะครับผม อันนี้ตัวเล็กๆอะไร นะ ตัวเล็กๆก็เป็นเลขวิ่งอีกนะต่อไปวิ่ง4 5 6นี่901เข้า1นะ มาร์คให้ดูหน่อย901เข้า1นี่เห็นไหม202 567เข้า46เข้า6นี่เห็นไหม ไอ้งวดนี้ไปล่างนะ567นี่ไปล่าง วันนี้4 5 6นะจะต้องมาเป็นเลขวิ่งให้เราชมนะ4 5 6 4 5 6 4 5 6จะต้องมาหนึ่งตัว1กับ6เลขวิ่งอ้าว6 6บวก9เป็น15เขียนลงไปซะหน่อยนะตรงนี้ไม่ได้ต่อ50เลขวิ่งนะมัน50นะตัวรับนะฮะนี่เข้ากันพอดีเลยนะ1กับ5เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมงวดก่อนเหมือนกันนี่4กับ6เข้ารับกันอ้าววันนี้ตัวไหนตัวไหน0 1 2 0 0กับ5มาตัวนะอ้าวชนกันที่5อ้าวระวังระวังนะ ได้เลขวิ่ง รัวๆไปแล้วชนกันที่5นะ ไปจบเราไปดูที่ผ่านมาของปู่เยี่ยมเข้าบ้างไหมนะ สูตรเลขวิ่งแม่เล็ก เรามาดูเลขวิ่งแม่เล็กแม่เล็กวิ่งมาที่1กับ7นะเข้า1นะ นี่วิ่งมา1กับ7นะ เห็นไหมตรงไหนตรงไหน1กับ7นี่วิ่ง1กับ7นะเข้า1นะ ของแอด0กับ1ให้ชนกันที่1นะ ชน1เม็ดเดียวนะ ให้ตัวแรกเลยนะ1551นะเข้าที่51ตามระเบียบเลขคี่นะ ฝั่งนี้ไม่เข้านะเข้าเดี๋ยวฝั่งนี้1551 9 7 9 1 9 9 1 1 3 3 1ก็เรามาเข้าคู่โต๊ดคู่ทางให้อีกนะ715นะเข้า51เข้าไปเลขแม่เล็กเข้าแล้วนะ ต่อไป เลขจากเลขแทนกันนะเข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม531นะไม่จับนะนี่มาเข้ามุมนี้นะ3ตัว531นะ ถ้าจับแล้วต้องจับหมดนะฮะ531ต้องจับที่51ด้วยนะอ้าวฝั่งนี้มาเข้า159นะเข้าคู่โต๊ดนะครับผม เห็นหรือยังนะ159นะครับแต่ว่าประกบคู่ไป5995นะ1551ไม่กลับนะไม่ประกบกับหลังนะถูกไปนะครับผม ต่อไป แผ่นต่อไปเลขสอดแนนรหัส369โค้ด สรุปให้เลขมาครบนะมาดูมาครบมาที่ตรงไหน มาเส้นแบ่งนัสกาของมันนะนี่5319มาครบนะฮะ5319เลข4ตัวมาครบนะ เลขขึ้นป้ายมาครบอ้าว จับที่15519339นะเข้า51ตามระเบียบนะ จับได้715นะไม่จับให้951นะครับผม นะถูกไป1สูตร2สูตรแล้วต่อไปเรามาดูสูตรนี้ สูตรนี้แหมวงกลมให้พร้อมนะหลักร้อย3กับ5มาตัวไม่ถูกนะพลาดไปที่9นะ519นะ3ตัวให้ที่519นะ519 519จากสูตรนี้นะ6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 1 6 1 7ไม่มานะฟาดไป15นี่ทางนี้นะฮะ จากนั้นประกบแถวนี้ไม่ถูกสักตัวแต่ว่า3ตัวบนมาถูกตรงนี้นะคู่โต๊ด อ่ะเลขสอดแนม2สูตรไปแล้วนะฮะ ต่อไป เรียกคอกหมูหรือเรียกออ่างนะ คอกหมู4 4 6 6 7 8 9 0 1 2 3 4นะเลขบนนะ เลขล่าง4 5 6 7 8 9 0 1 2นะ จับ4 9 9 4 4 0 4 4 1 1 4นะไม่โดนนะ แต่เรามีเลขวิ่ง901นะ เห็นไหมเรามาจับ3113นี่5115นะมาเข้าตรงนี้นะ15 51นะ มาเข้าคู่ทางคู่โต๊ดด้วยนะครับผม51เข้าเต็มๆอ่ะ ชมไปเรื่อยๆนะ สูตรอื่นๆจะเข้าไหม สูตรนี้4สูตรนี้ลงวันสุดท้ายนะก่อนหวยออก1วันนะ นี่4 3 4นะสูตรมันชื่อว่า4 3 4 4แถวนะ6 7 8 9 9 0 1 2 3 4 5นี่เราวิ่งตัวเลขลงมานะ8 1 5 9 1 5ไอ้ที่ไม่วงกลมออกนะ51อยู่ตรงนี้นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเข้า51นะ51เข้าตรงเข้ามุมนี้นะ เลขก็8ตัวไม่ น้อยไม่มากนะ8 1 5จับ15กับ51เข้านะ เส้นของมันก็เอาเส้นนี้นะนี่8 1 5ถ้าเราใกล้เคียงก็คือ9 1 5ทางนี้นะฮะเห็นไหม ถ้าเราจับเลขก็8 1 5 9 1 5ประมาณนี้นะ กลับซะ51ก็เข้า3ตัวได้นะ ต่อมาชมต่อมาสูตรอะไรอีก สูตรแม่นางแบบรวบรัดนะฮะแม่วงกลมเริ่มให้เลยนะมันออกมุมนี้นี่เห็นไหม ไม่ออก80ก็36แล้ววะนี่มุมนี้2มุมนี้นะฮะ นี่มันชอบนี่มุมหน้า นะ12ถูกนะ8 1 2 0 2มาถูกอีกอ้าวเปลี่ยนคนละมุมนะเอามาอยู่มุมนี้46มาอยู่มุมนี้92ให้มา80นะ80ได้มา36ก็ปู่เยี่ยมเลยเขียน3663นะ เข้าล่างนะ เข้าล่าง63นะครับผม เลขน้อยชุดนะ ใครก็คงจะเล่นบนล่างนะเข้านะครับผม หมดเวลาแล้วครับผมเอาลาพาจากนะ เราก็ค่อยไปตามเลขวิ่งกันนะว่าจะวิ่งตัวไหนในงวดนี้ เลขวิ่งเลขวิ่งเลขวิ่งเขียนให้ไปแล้วนะค่อยตามชมในคลิปต่อๆไป อย่ารับโทรศัพท์ก่อนนะครับผม ฮัลโหล อัดคลิปอยู่ มันขามป้าอ้อยไปถ้าฟังพูดหมดแล้ว ฟังตะลุดไถหุ่นละ ไปเดี๋ยวนี้ โอเค อ้าววัวหายนะ FC แฟนช่อง <laughs> มัวได้อัดคลิปวัวหายไปหมดเลยไม่รู้หายไปไหน ก็ต้องอำลาพาจากเท่านี้แหละครับไปตามวัวก่อนนะครับผม ขอให้แฟนช่องโชคดีนะดีใจด้วยกับคนที่ได้รางวัล นะจะเป็นเลขล่างก็ดีเลขบนก็ดีรางวัลที่หนึ่งก็ดี หรือรางวัลอื่นๆก็ดีนะ ขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามชมคลิปช่องปู่เยี่ยมพารวยนะฮะมีเข้ามีหลุดแล้วครับผม ตาดีได้ตาใบเสียเด้อพี่น้องเด้อเอาซ้ำนี่แหละไปก่อนบ่านี่ ไปลาแล้วลาแล้วลาแล้ว